ถ้าคุณอยากทำงานให้มันสั้นและกระชับลงนะ เทคนิคในการซื้อคุณต้องรู้นะว่าเฮ้ยจัดซื้อมันมีเทคนิคอะไรที่ต้องใช้บ้าง แต่เทคนิคทุกเทคนิคที่คุณได้รู้บางทีมันอาจจะไม่เหมาะกับคุณ แต่ขอให้คุณลองเอามาใช้หนึ่งเทคนิคที่คุณแนะนำก็คือ price agreement มันใช้ได้ทุกธุรกิจเลยนะ price agreement อ่ะ คุณลองรวบรวมสินค้าทั้งหมดที่คุณซื้อที่มันซื้อประจำประจำเนี่ย ลองเรียกซัพพลายเออร์เข้ามาคุย หรือจะส่งข้อมูลหาซัพพลายเออร์เฮ้ยลองมา bid ราคาดูไหม ถ้าเกิดจำนวนคุณมันเยอะมากพอซัพพลายเออร์สนใจเกิน 3 รายเนี่ย คุณก็ทำ price agreement ได้แล้ว ลองดูค่ะ มันทำให้คุณทำงานสั้นลง คุณอย่าเพิ่งท้อแท้กับการใช้เทคนิคการซื้อต่างๆนะ คือถ้าคุณคิดว่า อุ้ยบริษัทฉันไม่เหมาะหรอกกับการทำแบบนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ลอง คุณจะไม่รู้ เหมือนลูกสาวครูเฮ้ยชอบกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ปะวันนึงครูพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เฮ้ยดันชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ บางอย่างคุณยังไม่เคยใช้ คุณก็ต่อต้านใช่ไหม คุณลองเอามาใช้ดู บางทีมันอาจจะ work กับบริษัทคุณก็ได้ แล้วเทคนิคต่างๆ คุณควรจะได้รู้นะ ถ้าคุณอยากจะเอาให้ชัด คุณซื้อหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ไปอ่านก่อนได้เลย หรือฟังเสียงที่ครูอ่านก็ได้ค่ะ ราคามันจะย่อมเยา เอาไปศึกษาดูก่อน คุณจะได้รู้ว่าเทคนิคที่จะซื้อเขาใช้จริงๆอ่ะ มีกี่เทคนิคกันแน่ แต่เทคนิคมีเยอะมากมายครูบอกเลย แต่ที่ครูเอามาไว้ในหนังสือนั้นเป็นเทคนิคที่ครูเคยใช้ ลองไปหาอ่านดูค่ะ แล้วหนึ่งเทคนิคที่ครูบอกคุณมันใช้ได้ในธุรกิจคุณเลยคือ price agreement เนาะ คุณลองเอาไปทำดู ยังไงก็เรียนรู้ เพราะสิ่งนี้มันคู่กับคุณ เพราะมันทำให้คุณเติบโต อย่าหยุดการเรียนรู้ คุณจงมองดูเงินในกระเป๋า ถ้าอยากมีเพิ่มมากขึ้นต้องเรียนรู้เพิ่มทักษะ skill ตัวเอง แล้วก็ไป up เงินเดือนเพิ่ม มันจะมาคู่กัน ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ